ค่อยว่าปลั๊กมันน่าจะหลวมนะ
อ้าว ใช่จริงด้วยติดแล้วนี่ ติดแล้ว ว้าว สวยจังเลย
ไม่ได้ไปกดปุ่มกระพริบ
ไหนตรงไหน
กดสีเขียว
โอ้ สวยงาม
กดสีเขียวนี่โน่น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 อ่าไปกดเลือกแบบกระพริบ มันจะมีกดแบบเป็นสามแบบอะไร
แล้วก็อบออกจากบ้าน
อืมสีสีสี
นั่นแหละตอนนี้มันหลวมหรือเปล่าจับดู
อืมไม่หลวมนะ
จับให้แน่นแน่น
อืม สวยงามแล้วนะคะ FC Merry Christmas Merry Christmas นะ ว้าว สวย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 
ปลั๊กไฟ
เออไม่ได้นั่งจับอยู่ตรงนู้นแหละโอเค สวยแล้ว
นั่งจับอยู่ทั้งวันเลยเหรอ
เออปลั๊กมันหลวม
ปลั๊กมันหลวมจริงๆอะนะไม่ได้นั่งจับทั้งคืน
ไม่ได้นั่งจับอยู่ตรงนู้นแหละอ้าวอย่าให้มันหลวมสิดาดา
เอ อ
เออ ไม่ไม่ต้องนอนเด้อคืนนี้ไม่อยู่นี่แหละ
นอนแล้วไม่ได้
ไม่ไม่แปดนาที
ฮะ
แปดนาทีจับได้แปด
ไป
อ๋อ
ตัว
นาที
จับให้ได้แปดนาที
เล็กอะตัวเล็กทำไมตัวเล็กทำไม
อ๋อ
ตัวเล็กมันอยู่นู่นต้องไปยกมาถ้าอยากให้มันติด เพราะตรงนู้นปลั๊กไม่ดื้อ
เออ
อืม
อยู่นิ่งๆเอามันไม่กระพริบ
ฮะ
มันไม่กระพริบ
ก็จับสิเอาให้นั่งจับจะลุกไปไหนเนี่ย
โอ้ยเนาะ
นั่นแหละไม่ได้นั่งจับอยู่ตรงนี้แหละ
ดาราบอกโอ้ยหนอ
แปดนาทีเอง นั่นแหละนี่ แล้วก็กดปุ่มให้กระพริบนี่มันไม่กระพริบ
ไม่อยู่โอ้ยไม่ตาลาย
มันหลวม
หืมหลวม
ครับมันหลวมอ่ะกดปุ่มให้กระพริบแล้ว
โอ้ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง
โอ้ลมหนาวพัดแรงจังเลย
อื ม
ลมหนาวมาเยือนอีกแล้วเนาะ
ลมหนาวพัดมาแรงเลย
เห็นใจบ้างเอ้อเอาใจยากแท้ เฮ้ย เอาแล้วได้แล้ว เอา
โอ้ ลมแรงมากลมแรง
ตัวให้มาเหมือนเดิมเลยกับ
มันกดแล้วมันไม่อยู่
อืม
อืมอ่าเออพออยู่ก็ไม่กระพริบ พอกระพริบก็ไม่อยู่
เออ อ่ะไปมา
แล้ว
เพราะกดพอกระพริบมันไม่กระพริบ
แล้ว ทำไม
ไม่ได้กดตรงไหน
เขาหมุน
เนอะ
เขาหมุนเอาเขาไม่ได้กด
โอ้ยข่อยกับสมพ่อข่อยกด
นี่ไงได้แล้ว
สมพ่อข่อยกดแล้วมันบอกกดจะเทือนะเจ้าก็มาบอกข่อยเนาะ
เสือบอกให้กดอะ
ไม่ไม่ได้กดเขาหมุน
อ๋อ
เออ
เขาหมุนเขาหมุนหา
มันเป็นแบบหมุน
ก็บอกว่าหมุนก็ได้ตั้งแต่แรก
ได้แล้ว
เออ
ไปยกอันเล็กมาปะ
ค่อยเวียนหัวเลยนะ FC
ไปยกอันเล็กมา จะได้อลังการ จะได้เต็มเต็ม
เออเอาไป
เพราะตรงนู้นมันมีปลั๊กยกไปมันก็ไม่
โอ้โหกระพริบตาแล้ว
เรา
FC กระพริบกระพริบกระพริบ
แผนก เลื่อนเสาไปแล้วครับ
อ่า นู่นนะฮะ เพราะว่าไว้ทางนู้นไม่มีไม่มีปลั๊กไฟ
อืม
อ่า เดี๋ยวย้ายมาอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ เพราะว่าเวลาเขาผ่านไปผ่านมา โอ้ สวยงาม นะ Merry Merry Christmas Merry Christmas Merry Christmas ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ นะ เพราะว่าเรายก
เออ สวยเลยนั่นน่ะ
นะ อืม
หาต้นคริสต์มาสมาใส่
เอาต้นไม้ต้นไหน
ฮะ
ต้นไม้ที่นี่บ้านเสือไง <laughs> ใช่
นี่เอาไว้ตรงนี้ไหมหรือว่าคู่กัน
ไปข้างๆเพราะปลั๊กมันไม่มี
ปลั๊กไม่มีนะฮะ
ต้องมาใช้ปลั๊กด้วยกัน
เออ อ่า ต้องใช้ปลั๊กใกล้ๆกันแล้วงานนี้
ครับพี่โอเค
ต้องดึงซักก่อนไหมอ๋อค่อยเวียนหัว
อืมดาด้าโดนไฟอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
เออค่อยเวียนหัวแล้วค่อย
แล้วถ้าดาด้าไปในแบบไปที่ท่องเที่ยวไปนั่งอย่างนี้โอ้โหรับรองเวียนแน่นอน
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ค่อย
อ๋อไม่ได้ก็ไปเที่ยวผับไม่ได้สิทั้งนั้น
เออไปเที่ยวผับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาไปไปเป็นแฟนฝรั่งแล้วก็พาไปเที่ยวผับนะ
เออ พาไปเที่ยวผับไปไม่ได้เลยอย่างงี้เวียนหัว
อ๋อ
ขอยกเลิกเนาะ
เออ you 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 บอก
ไม่ไม่นอนอยู่บ้าน
you คอยเวียนหัวมาเลย
นอนอยู่บ้านนะคะแล้ว
อืม ว้าว
ว้าว ของเรากระพริบไหม
สวยงาม สวยงาม
กระพริบเหมือนไฟเนี่ย
แบบนี้มันเหมือน
อืม
อันเหมือนเราไปเที่ยวเลยเนาะ
หลอกตาเหรอ
ไปเราไปถ่ายรูปกัน
ฝีมือใครเนาะทำสวยจังเลย
เออ ไปไปถ่ายรูปกันท่านผู้ชม
สวเริ่มเดอ
ไปตั้งกล้องไว้เราไปถ่ายรูปด้วยกัน
ปะ
เออ
มันต้องกระพริบเนาะมันถึงจะสวย
เออ
ใช่แล้ว
แต่เราก็อย่าจ้องถ้าจ้องแล้วมันจะเวียน
มันถึงจะ เออ ถ้าจ้องมันจะเวียนอยู่
เออ
อ้าว ไปปลักปลักขาวไปไฟดับ
เออ
นี่คือประตูทางเข้าทางด้านหน้านะคะ
ไป เดี๋ยวเอาป้ายองค์ปู่ด้วยเดี๋ยวมันมี
ไม่มันเออมันยังไม่เห็นเพราะว่าไฟมันติดไฟมันติดโอ้ สวย
สวยไหม
นี่สวยสวยสวย
สวยไหมสวยไหม โอ้
สวย
สวยงามมาก
อันนี้ครบทุกไฟแล้ว
ไป ไป เดี๋ยวเราไปดูเอาป้ายองค์ปู่
ต้นคริสต์มาสต้นเล็กต้นใหญ่แล้วก็ไฟ
ป้ายองค์ปู่
ไป
ป้ายองค์ปู่
ก็เลยสวยเลย
อ้าวอ้าวอ้าวอันนี้อันนี้จะไปอยู่ตรงไหนนี่
ก็เลยสวยงาม
อ่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
จะไปอยู่ตรง อู
มันจะได้
ว้
้
เห็นป้ายองค์ปู่
าวสวยงาม
แบบเต็มองค์ปู่ปาริจิตนาคราช
Merry Christmas
อ่า โอเค ไป ถ่ายรูปกัน
ไป
เราไปถ่ายรูปด้วยกันคุณผู้ชม
ไป
ไป
มา
นั่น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 เดี๋ยวก็ไม่เห็นป้ายอีก
เห็นไหม เดี๋ยวก็ไม่เห็นป้ายอีกหรอกอ่ะ
ป้า
มา
คนสูงอยู่ข้าง เออดาด้าอยู่ตรงนู้นป้าแต่บ้านอยู่นี้เสืออยู่พูน
มันดำนะตัวเรา
อืม ตัวเราจะดำ
หน้าเรามันมืดว่ะ
มันมืดมันก็
เออ
ต้องนั่งลง
เลยดำ มันต้องไอ้มันต้องมีไฟ
จะได้ไม่บังต้นคริสต์มาส
ไม่ มันต้องมีไฟทางด้านหน้า มันถึงหน้าเราถึงจะสว่าง
ก็เปิดแฟลชไง สว่างยัง
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนค่ะ
เปิดยังไงวะเธอ
นี่ไง นี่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 ปุ่มแฟลช
ขอเปิดไฟก่อน
เออนี่อันนี้อยู่ข้าง
เนี่ยเหรอ
นะคะ
ล่างเหรอยี่ห้อนี้อ่ะ
เขาเขียนว่าอะไร
เออ มันจะได้เห็น
เนี่ยเขาเขียน
นี่ไง
มันจะได้สว่าง
ว่าอะไร
เออ
สว่าง
อันนี้ไม่ได้แค่นั้นแหละ มันมันเปิดแล้ว
ไป
นะมันจะได้สว่างสวัย
โอ้ สวยจังเลย
สวยสวยสวย
ยิบยับยิบยับยิบยับยิงห้อยยิงห้อยยิงห้อย
แต่ว่าหน้าเรามันยังมืดอยู่ดีเนอะมันต้องเอามีไฟมา
อืม
ใช่
ส่อง ต้องมีไฟมาส่องทางด้านหน้า
อืม โอ้บัวตูม
บัวบัวตูมหรือบัวบาน
บัวบาน บัวบาน
บัวบานนี่บัวตูม บัวบาน แล้วก็เฮอ้าวมาแล้ว
เอ๊ะ
บังบังบัง
อ่ามามามา
ตามหาอยู่ตั้งนานมามามาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสแล้ว
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
ก็ตามหาว่าหนูหายไปไหน
มาหรือยัง มาแล้วค่ะ
มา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 
หนูมาแล้วค่ะแล้วค่ะ หัวก็ยังก็ยัง มาเร
มาถ่ายรูปด้วยกัน็เร็ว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 
ว
มาลูกมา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 
มา
มาหนูจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรง
ข้างเบดานเนี่ยนั่งข้างเบดาน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ตรงอะไรกันตรงไหนก็ได้
มาลูกมา
อ่ะแม่มาตรงนี้สิ
คนสวยลูก
มา
อ่ะ ไอ
เออ
นู่นนู่น
น้องเสือยืนตรงนี้
อ่ะ
อ่ะ
บัวบานบัวบาน
บัวบานทำบัวบานลูก
ประตูม
อืม
ประตูยังไง
ฮะบัวตูมอย่างนี้เหรอ
กำปั้นเหรอ
ไม่ใช่บัวตูมแบบนี้เหรอ
นะอันนั้นไหว้ใช่ไหม
นี
อ๋
่
อ
กลางมือ
กลางมือมันจะบังไหม
ไปยัง พอยัง
Love
ยิ้ม
smile
Mini heart mini heart
mini heart
smile
ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
โอเคพอแล้ว
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีโอ้ลมลมลม
สวยไหมลูกสวยไหม
อ่ะ สวยงามค่ะสวย
สวย
เออ